ครับผม สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ครับ
ับ
บ
สวัสดีครับ พวกเราทีมนักแสดงจาก I Promise I Will Come Back นะครับ ผมโต๋นแตรครับ
ผมสุเจนครับผมเจดีครับ
ผมเบสครับผม
ผมณดลครับ
อ่าอ่ะค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้จะได้ดูแล้ว อี พี แรก
วันนี้ how do you feel?
โอ้สนุกมากมากมีความสุขมากมาก
<laughs>
First time shooting a series in Thailand.
อย่า
So nervous, but I feel really, really lucky can join this big family. Hope you guys enjoy. 谢谢你们。
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกจะได้ดู
รู้สึก รู้สึกว่าผมตื่นเต้นมากๆเลยครับ แบบเอ่อจะได้ดูพร้อมกันทุกคนและเป็น อี พี แรกเลยครับ ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ครับผม ผมก็เช่นเดียวกันครับ ผมเหมือนผู้ปกครองอ่ะ พี่โตนทำมาตั้งแต่ตอนที่มันยังคงฟุ้งเป็นความฝันจนตอนนี้มันกลายเป็นโปรเจกต์จริงๆ แล้วกำลังจะออกอากาศให้กับทุกๆคนได้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันตื่นเต้นมากๆ ในขณะเดียวกันตอนนี้ ไฟล์กำลังเดินทางมารถติดอยู่นู่นเรียบด่วน ใจพี่โตนเนี่ยมันตุ๊บๆต่อมๆยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกันครับผม
เรียกว่าภาวนาเลยว่าไฟจะมาทันหรือเปล่า
ภาวนาใช่จ้ะตลอดระยะเวลาตั้งแต่ทำจนถึงตอนนี้พี่โตนยังนอนไม่หลับสักคืนเลย คืนนี้น่าจะเป็นคืนที่หลับสนิทเพราะอะไรรู้ป่ะพี่โตนน่ะออกอากาศ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเซ็นเซอร์พี่โตนผ่าน
อ่ะ
วันนี้ตอน สิบสองนาฬิกาเหมือนโล่งเหมือนยกภูเขาออกจากอก
อ่าเรียกว่าแล้วนักแสดงคนอื่นๆได้แบบว่ามีใครได้ดู spoil หรือยัง
spoil
มีใครแบบดูมาก่อนหรือยัง
มีมีได้ดูมาบ้างแล้วได้นี่ก็ได้ดูมาบ้างแล้วครับผมทำ react กันมา
พอจะ spoil ให้แฟนๆหน่อยได้ไหมสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู
spoil ครับ
อี พี แรกอะครับโอ้โห อี พี แรกก็สนุกเลยครับ เปิดมาผมรู้สึกว่าอย่างแรกเลยครับที่เอ่อเห็นเลยชัดๆเลยคือภาพสวยมาก
ครับ
ภาพสวยมากมันจะมีแบบมุมสูงอะ bird eye view ครับสามสองหนึ่งเปิดมาปุ๊บคิวนกบินปุ๊บสวยมากแค่นี้ผมก็ประทับใจแล้วครับ แล้วต้องบอกเลยว่าหนานไกลซีดครับ
นั้น นั้นไกลเสิร์ฟนั้นไกลเสิร์ฟมาก
เออเออ
เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับว่าหนันไกลเขาจะเสิร์ฟยังไงบ้าง
สนุกสนุกครับเป็น moment ที่น่ารักน่ารัก
ครับ
ใช่
ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับ ต้องบอกเลยว่าถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยเนาะแล้วก็พวกเราก็รอคอยกันวันนี้ด้วย ก็เป็นความตั้งใจที่ทุกคนตั้งใจทำงานมากๆครับผมก็วันนี้ดีใจครับ แล้วก็วันนี้มีแฟนๆมาร่วมดูกับพวกเราด้วย ก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยแล้วกันครับ
ครับ
ถามงั้นถามถึง character ของแต่ละคนหน่อยดีกว่าว่าแบบเป็นยังไง
ครับ โอเค โอเค I want to know and you present character Victor, character Sunny so kind and you so friendly,
Yes.
ฮะ
uh, love
เรามีล่ามเป็น
ใช่
present.
เป็นทุกอย่างแล้วครับ
Okay. Uh,
โอเค
in I promise I will come back. Uh, not yet.
Yes, okay.
Okay.
Three, two, one.
In I promise I will come back. I'm Victor. Uh, he's like friendly and uh, like love freedom, always wanna love adventure guy. And uh, actually, Just as you can see, พูดไทย uh, พูดภาษาไทยไม่เก่ง but uh, we wanna show guys, if you truly love someone, even though your language not really good, but love can solve any problem.
อ่า
Love is love, no difference.
โอเค and you ซาเหลียง
And Sanliang, very kindness guy, and uh, I think he a little bit cold, but very gentleman. จริงเหรอ จริง โกโก้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ก็
Like me, kindness guy, like angel. Yeah, personality different.
We will see.
โอเคครับอ่ะพี่หนันไกลครับ
หลังไกลนะครับอ่าเป็น gentleman ครับผม <laughs> ก็หนังไกลเป็นอ่าหนุ่มบ้านๆนะครับก็ที่อยู่เมืองแพร่เป็นผู้ชายอบอุ่นนะครับ ก็อ่าหนังไกลก็เป็นพระที่สึกมาใหม่ก็จะมีความที่นิ่งสุขุมนะครับอ่าความรักของหนังไกลก็จะเป็นรักไทยรักจริงครับผม
ครับ
ครับ
ส่วนของพี่ณดลเชิญครับพี่ณดลครับ
ส่วน ครับผมส่วนของผมก็เล่นเป็นตัวละครลับนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้รับรองอยากให้ทุกคนติดตามมากๆรับรองมีเซอร์ไพรส์แน่นอนรับรองทุกคนคาดไม่ถึงแน่ๆว่าเขาจะออกมาเติมเต็มความสัมพันธ์กับใครหรือปั่นป่วนความสัมพันธ์กับใครนะครับ
ครับผมส่วนของผมตัวละครของโต๋นแตรนะฮะในเรื่องเนี่ยเป็นตัวเล่าเรื่องถึงเรื่องราวของชีวิตวิถีชีวิตของเด็กคนหนึ่งนะฮะที่จังหวัดแพร่แล้วก็ถ่ายทอดผ่านเส้นเรื่องของการรอคอยให้ทุกคนตกหลุมรักเมืองเล็กๆที่เรียบง่ายไปพร้อมๆกันครับ
เรียกว่าคุณโตนี่คือทำทุกอย่าง
ผมทำทุกอย่างทำทุกอย่างเลยนี่เมื่อเช้าเพิ่งไปส่งเอ่อ
ใช่โอ้โฮ
<laughs> อี พี หนึ่งที่ช่องมานะครับแล้วก็กลับมาที่นี่นี่เมื่อคืนมาปูเสื่อเนี่ยตั้งแต่ตีสามนะ
สุดยอด
เอาเป็นว่าในเรื่องเนี้ยมีอะไรที่คุณยังไม่ได้ทำบ้าง
เหลือแต่ตัดต่อ
เออ
ทำเสียง
ช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้าบางทีผมแต่งตัวเองไปแล้วพี่ผมนับไปแล้วหนึ่ง
แต่งตัวเองแต่งตัวเองก็ได้
แล้วก็ถ่ายแค่นั้นเอ้ยถ่ายผมก็ถ่ายไปบ้างบางส่วน
อืม
ครับก็เกือบจะทำครบทุกอย่างแล้วแต่มีความสุขครับดีใจมากๆครับผม
ใช่
ถามหน่อยค่ะว่าทำไมถึงเรื่องเลือกเป็นเรื่องนี้
โอเค
ที่มาทำ
อืม
สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นความตั้งใจที่ผมอยากจะหนึ่ง support ความฝันของผมของเพื่อนๆของผมนะครับ support เจ เอ็น เจ ดี support Base support ทุกๆคนณดลวิกเตอร์หรือคนอื่นๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากจะลองดูซิว่าไอ้สิ่งที่เขาเรียกว่า soft power มันจะทรงพลังขนาดไหนถ้าผมสามารถเอาสิ่งนี้ไปใช้กับจังหวัดนอกจากผมจะช่วยนะครับผมที่จังหวัดแล้วก็ช่วยเอ้ยนอกจากจะช่วยความฝันผมแล้วเนี่ยผมก็ยังช่วย support จังหวัดนะครับให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นเศรษฐกิจเขาดีขึ้นอันนี้ไม่ได้แกล้งพูดไม่ได้ตัวเองดูหล่อนะแต่ผมอยากจะทำแบบนั้นจริงๆครับผม
ครับ
อ่าก็เลยเลือกเป็นจังหวัดบ้านเกิด
ครับ
ขอขออนุญาตนะครับผมขอเสริมนิดนึงของของโตนเนาะก็คือเรียกได้ว่าซีรีส์วายเรื่องเนี้ยเหมือนเป็นต้นแบบดีกว่า
ครับ
เผื่อว่าจังหวัดอื่นๆมีของที่อยากจะโชว์
ถูกต้อง ครับ
เนาะจังหวัดอื่นมีมีการท่องเที่ยวที่น่าสนใจเนาะ
อืม
ก็สามารถนำเรื่องของเทรนด์ซีรีส์วายหรือ
ครับ
Girl Love มานำเสนอได้ซึ่งผมว่ามองว่ามันดีมากๆเลยนะมันร่วมสมัยแล้วก็เป็นการนำเสนอวัฒนธรรมไทยของเราไปสู่สายตาของชาวต่างชาติได้อีก
ครับ ครับ ครับผม
ว่าก็ใช้กระแสของความเป็นซีรีส์วายผลักดันการท่องเที่ยวของ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ครับเพราะว่าพี่ทำเยอะมากหมายถึงว่าใส่ detail เข้าไปทั้งเสื้อผ้าทั้งอาหารการกินภาษาแล้วก็ใส่ทุกอย่างหมดเลยอะที่เป็นแบบวัตถุดิบให้ทุกคนได้แบบหลงรักจังหวัดแล้วก็หลงรักชีวิตเรียบง่ายของตัวละครไปพร้อมๆกัน
ครับ
อี พี แรกทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วก็ตกหลุมรักครับผม
แล้วก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมอยากเสริมให้พี่โตเขาเป็นคนที่ใส่ใจมากๆเลยคือ
ครับ
อย่างตอน อี พี แรกนี่ spoil ได้ใช่ไหม
ครับผม
ครับอ่าเงินเงินทอนนะครับที่บอกว่าสิบเท่าไหร่นะสิบ
เงินทอน สิบห้าบาท
สิบห้าบาทเขามีความหมายนะครับ
ห้าบาท
ผมดูผมเอ๊ะเขาใส่ใจขนาดนี้เลยเหรอครับ
ครับ
detail เล็กๆน้อย
detail เล็กๆน้อยๆสิบ
ใช
สิ
่
ห้าบาทเนี่ยมาจากระยะห่างจากไทเปถึงแพร่
เออ
สองพันสองร้อยแปดสิบสาม เอาสองบวกสองบวกแปดบวกสามเป็นสิบห้าบาทแล้วทุกๆฉากที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพี่โตนจะให้เขาใส่ข้อความไปเลยว่าตำนานพระธาตุเอ่อตำนานถ้ำผานางคอยจังหวัดแพร่คำขวัญว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูใน อี พี หนึ่งพร้อมๆกันทุกคนจะเห็น detail เล็กๆน้อยๆที่เราใส่ไปครับผม
ๆอ่าแล้วก็อย่างเรื่องเนี้ยคือเห็นได้ยินมาว่าเป็นมีนักแสดงจากจังหวัดแพร่
ครับ
ร่วมเล่นด้วยแล้วก็ถ่ายถ่ายที่จริงเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมพี่โตเนี่ยมีความฝันว่าเฮ้ยเราอยากจะมีแบบแบบแบบมีโอกาสแบบนี้ที่จังหวัดแต่เผอิญว่าจังหวัดผมเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับผมก็เลยอยากจะลองดูว่าเฮ้ยมีคนที่มีความฝันเหมือนเราหรือเปล่าผมก็เลยเปิด casting ที่แพร่แล้ววันที่พี่โตนเปิดเปิด casting อ่ะมีคนอ่ะมา สามสี่ร้อย คนเลยสมัครเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยมีคนที่อยากจะเป็นดาราเหมือนเราอ่ะเยอะมากนะพี่โตนก็เลยเชิญเพื่อนพี่โตนซึ่งเป็นหลานหม่อมน้อยเทวนพเทวกุลเป็นคุณครูสอน acting เนี่ย
ครับ
ลงไปสอนให้กับน้องๆทุกๆคนแล้วหลังจากนั้นเอาน้องๆทุกๆคนเนี่ยมาเรียนรู้ว่า acting คืออะไรแล้วก็เอาพวกเขาเนี่ยมา casting แล้วก็ใส่บทบาทพวกเขาไป
ครับ
พวกเขาจะได้หนึ่งมีความฝันสองฝันของพี่โตนไปเสริมให้กับฝันของคนอื่นสร้างแรงบันดาลใจต่อไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
เมื่อกี้ได้ยินว่ามีพูดถึงสถานที่ถ้ำผานางคอยด้วยคือเรื่องก็คือเกี่ยวกับการรอคอย
ครับ ใช่ครับผมที่แพร่มีตำนานอยู่ตำนานหนึ่งชื่อว่าตำนานถ้ำผานางคอยเป็นเจ้านางสูงศักดิ์ไปหลงรักกับทาสผู้ต่ำต้อยเป็นทาสแบกเสลี่ยงครับผมจนสุดท้ายแล้วกลายเป็นโศกนาฏกรรมของความรักเขาต้องรอคอยคนรักจนแข็งตายกลายเป็นหินแต่พี่ไม่ได้แตะผมไม่ได้แตะประเด็นของของของการรอคอยหรือตำนานของเขาแต่แค่ว่าเส้นเรื่องของการรอคอยคนนี้รอคนนี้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 ให้เป็นแบบเชื่อมโยงกันด้วยเรื่องของการรอคอยครับ
อ่าอ่าพูดถึง teaser ที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้มาสักระยะหนึ่งแล้วหน่อย
ครับ
ว่าค่อนข้างที่จะดูเด็ดเผ็ดมันอยู่บ้าง
มากกว่านั้นเดี๋ยวขอให้รอดูใน อี พี หนึ่งครับผมรับรองว่าของเราไม่ใช่สารคดีการท่องเที่ยวอย่างแน่นอน <laughs> อยากให้ทุกคนเปิดใจเพราะทุกคนบอกว่าเออทุกคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการท่องเที่ยวมันเป็นอะไรอย่างนี้ผมขอให้ทุกคนเปิดใจแล้วลองดู
เป็นแค่น้ำจิ้มเนาะเออเป็นแค่น้ำจิ้มใช่
อี พี หนึ่งของเราครับผมคิดว่าน่าจะครบรสครับ
จะเดือดขึ้นเรื่อยๆเหรอคะ
ครับผมคิดว่านะครับน่าจะเดือดขึ้นเรื่อยๆครับ
มีคนบอกว่า อี พี หนึ่งก็เด็ด
เผ็ดแล้วครับ ลองดูลองดูแล้วกันยังไม่กล้าการันตีอะไรเยอะแยะ ลองดูแล้วกันครับ
อ่ะถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวให้สองหนุ่มฝากซีรีส์หน่อยแล้วก็เดี๋ยวสอง
โอเค โอเค ได้ครับ
ได้ครับอ่ะก็พวกเราสองคนนะครับ
ฝากทางเรา
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องฉันคอยเธอด้วยนะครับ ก็สนุกแน่นอนครับอ่าเรื่องก็ดำเนินไปเรื่อยๆ แล้วก็มีทั้ง comedy มีดราม่า มีเซ็กซี่ <laughs> มีโอ้ยสนุกมากมายครับผมอ่ะ
ครับผมก็
ลองติดตามครับผม
ก็เราติดตามพวกเราด้วยนะครับ ฝากสนับสนุนพวกเราด้วย เพราะว่าพวกเราตั้งใจกันมากเลยนะครับ อยากให้แฟนๆได้ความสุขจากเรื่องนี้ แล้วก็ได้รับชมซีรีส์ที่มีคุณภาพ
ครับผม and you?
Please support I promise I will come back. Every actor so talented. Shout out to my team. Everyone so talented and so good. 记得支持我们哦，谢谢大家，爱你们。
And you?
I feel so passionate and I so love guys and uh, support. I promise I will come back. ได้ไหมครับ
ครับผม
ช่องทางไหนคะ
ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับ ออกเดินทางค้นหาความหมายไปพร้อมๆกับพวกเรานะครับ I promise I will come back ฉันคอยเธอครับ สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ครับ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีครับ และรับชมย้อนหลังนะครับ แล้วก็ uncut version ได้ที่ WeTV เท่านั้นครับ
ขอบคุณครับ